สวัสดีครับผมอภิชาติ ศรีเหราในอำเภอโพธิ์ทองจังหวัดอ่างทองครับ ในส่วนของการขับเคลื่อน งานในหน้าที่เนี่ย หลักๆเนี่ยแบ่งออกเป็นทั้งหมดสามส่วนก็คือหนึ่งส่วนแรกผู้นำ ซึ่งผู้นำเนี่ยมันเหมือนกับเป็นพลคุมจังหวะ ในเรื่องของการทำงานมันจะต้องมีบทบาทในเรื่องของการสามารถแบบโน้มน้าวจูงใจให้ ให้คนที่สนใจอยากจะมาร่วมงานกับเราแล้วก็บทบาทที่สองเนี่ยเราจะต้องกำหนดเป้าหมายในการดำเนินการให้ชัด เราต้องระดมกิจกรรมต่างๆโครงการต่างๆรวมถึงยุทธศาสตร์ต่างๆแล้วก็พันธกิจต่างๆเพื่อบรรลุวิสัยทัศน์หรือว่าเป้าหมายที่เรากำหนดขึ้นแล้วก็โมเดลต่อมานี่คือเราต้องอาศัยเครือข่ายเพราะผมเชื่อเหลือเกินครับว่า ถ้าเรามีความร่วมมือร่วมใจเพื่อให้เกิดกิจกรรมให้มันเป็นลักษณะกิจกรรมที่ภาพรวมพูดง่ายคือความสำเร็จในจุดเล็กเนี่ย อาจจะขยายต่อไปสู่ความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่ได้ในอนาคต แต่สิ่งสำคัญที่สุดคือการดำเนินการทุกอย่างเนี่ยจะต้องมีแผนการดำเนินการที่ชัดเจน เราจะต้องระดมสรรพกำลังมาช่วยกันทำงานให้เกิดขึ้นในพื้นที่อำเภอ และเราจะวางเป้าหมายยังไงให้เกิดความชัดเจนในการทำงานแล้วก็ส่วนที่สามในส่วนของผู้ปฏิบัติเราจะทำยังไงที่จะสร้างพลัง ให้เขามีแรงพลังมีทัศนคติ ให้เขามาช่วยเราทำงานอย่างเต็มกำลังความสามารถและที่สำคัญเนี่ยผู้นำเนี่ยต้องเป็นแบบอย่างที่ดีที่ทำให้ผู้ปฏิบัติงานเนี่ยเกิดความศรัทธาผมว่าสามสิ่งไม่ว่าจะเป็นผู้นำเครือข่ายแล้วก็ผู้ปฏิบัติเนี่ยผมว่าถ้าเราสามารถใช้กลไกต่างๆเพื่อขับเคลื่อน องค์คาพยพไปพร้อมกันเนี่ยผมยึดอยู่เสมอครับว่าเดินคนเดียวเนี่ยอาจเดินได้เร็ว แต่ว่าถ้าเดินหลายๆคนเนี่ย อาจเดินได้ไกลครับ ก็คือในส่วนของมิติตาม ที พี แมป ห้า ด้านที่ทาง โครงการขจัดปัญหาความยากจนและพัฒนาคนทุกช่วงวัยอย่างยั่งยืนตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงเนี่ยที่เราแบ่งไว้ทั้งหมดห้ามิติเนี่ย แต่เราก็สามารถ grouping ออกมาได้ว่าที่เราจะต้องดำเนินการเนี่ยมีอยู่สักสามส่วนหลักๆก็คือหนึ่งในเรื่องของการเข้าถึงสวัสดิการของรัฐ โดยในส่วนของอำเภอโพธิ์ทองเนี่ยเราก็จะมีหน่วยของหน่วยงานสาธารณสุขเนี่ยลงไปเยี่ยมบ้าน โดยเขาเรียกว่าชุดหมอครอบครัวฮะก็จะลงไปเยี่ยมบ้านเพื่อประเมิน ผู้ป่วยหรือคนที่คาดว่าน่าจะป่วยหรือคาดว่าน่าจะพิการเนี่ยเราก็ให้ทางคุณหมอเนี่ยดำเนินการประเมินสภาพความพิการให้ แล้วก็สามารถถ้าสมมติว่าพิการจริงเนี่ยเราก็สามารถเอาเอกสารนั้นนะส่งต่อให้ทางองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น แล้วก็ประสานให้ทางพมจเนี่ยออกบัตรประจำตัวคนพิการได้เลย ในส่วนอำเภอโพธิ์ทองเนี่ยเราก็ดำเนินการจัดตั้งคลินิกเพิ่มชื่อโดยถวายเป็นพระราชกุศล สิบสอง สิงหา ซึ่งการตรวจ ดี เอ็น เอ เนี่ยอำเภอโพธิ์ทองเราก็ใช้เงินจากกองทุนขจัดความยากจนและพัฒนาคนทุกช่วงวัยอย่างยั่งยืนตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง ซึ่งเรามีณปัจจุบันนี้เรามีเงินอยู่ในกองทุนเนี่ยประมาณสักสามแสนกว่าบาท เราก็ใช้เงินเงินตัวนี้ เป็นตัวที่เอาไปตรวจ ดี เอ็น เอ ให้กับคนที่ต้องการเพิ่มชื่อ แล้วก็สามารถมีญาติพี่น้องที่มาเป็นคู่เทียบได้ ผมว่าสิ่งเหล่านี้มันเป็นข้อแรกและเป็นข้อสำคัญที่จะทำให้คนไทย ที่โดยเฉพาะพี่น้องประชาชนชาวอำเภอโพธิ์ทองเนี่ยได้มีสิทธิ์ขั้นต้นในเรื่องของการรับบริการสวัสดิการภาครัฐ อันนี้ผมถือว่าเป็นจุดเริ่มต้น การดำเนินการต่อมาเนี่ยเราก็จะเน้นในเรื่องของการพัฒนาความเป็นอยู่ โดยเฉพาะที่อยู่อาศัยเนี่ยก็อำเภอโพธิ์ทองณปัจจุบันเนี่ยจะต้องดำเนินการซ่อมแซมที่อยู่อาศัย โดยเร่งด่วนฉับพลันเนี่ยมีทั้งหมด สี่สิบเจ็ด หลัง แต่ทั้ง สี่สิบเจ็ด หลังเนี่ยณปัจจุบันเนี่ยเราสามารถดำเนินการไปแล้ว พร้อมกับมีเจ้าภาพที่จะดำเนินการแล้วเนี่ยประมาณ สี่สิบ หลัง ซึ่งตอนนี้เหลืออีก เจ็ด หลังคาเรือน แต่ผมคิดว่า เจ็ด หลังคาเรือนเนี่ยมันไม่ได้เป็นอุปสรรค ต่อการดำเนินงานแต่อย่างใด เพราะว่าเราได้จัดกิจกรรมโพธิ์ทอง Run for Life มินิมาราธอนไปแล้ว ครั้งที่หนึ่งนะฮะเพื่อหลังจากที่รายได้หักหักจากค่าใช้จ่ายแล้วเนี่ย เราก็ไปดำเนินการซ่อมแซมที่อยู่อาศัย ซึ่งเราก็ได้เงินจำนวนมากพอสมควร ก็ผมคิดว่าไอ้เจ็ดหลังที่เราจะดำเนินการซ่อมแซมเนี่ยมันน่าจะเสร็จสิ้นก่อน สามสิบ กันยายนนี้เป็นแน่แท้ครับ ก็ประเด็นต่อมาคือในเรื่องของการสร้างอาชีพการสร้างรายได้ให้กับประชาชน อันเนี้ยโดยการดำเนินการเนี่ยเบื้องต้นเนี่ยเราคิดกับทางภาคีเครือข่ายว่าสิ่งแรกที่เราจะต้องดำเนินการคือเราทำไงที่เราจะต้องเติมเม็ดเงินเข้าไปสู่ในเศรษฐกิจฐานรากของประชาชน คราวนี้เราก็เลยจัดกิจกรรมโพธิ์ทองออนทัวร์ที่เราจะมุ่งเน้นในเรื่องของการส่งเสริมการท่องเที่ยว โดยเรามีเป้าหมายไว้เลยอย่างชัดเจนเลยครับว่าเราจะต้องสร้างรายได้ให้กับประชาชนกี่เปอร์เซ็นต์ ซึ่งนอกจากนี้ วิทยาลัยการอาชีพโพธิ์ทองเนี่ยยังรับสมัครในเรื่องของกลุ่มบุคคลที่มีความสนใจในเรื่องที่ต้องการฝึกอาชีพ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการทำเบเกอรี่ การซ่อมเครื่องใช้ไฟฟ้า เราก็สนับสนุนการซ่อมเครื่องจักรกลทางเกษตร อันนี้เราก็จะดำเนินการฝึกอบรม ก็ขึ้นอยู่กับทางทีมพี่เลี้ยงฮะ ก็สอบถามว่าว่าต้องการให้ทางอำเภอเนี่ยดำเนินการช่วยเหลืออย่างไร ถ้าเราสามารถปรับเปลี่ยนทัศนคติ ให้เขาสามารถ สร้างพลังให้กับตัวเอง ให้เขาอยากที่จะก้าวพ้นความหลุดพ้นในเรื่องของความยากจนมาได้เนี่ยผมคิดว่า สิ่งเหล่านี้สำเร็จ พอเปลี่ยนทัศนคติได้แล้วเนี่ยเราต้องมาดูทักษะ แล้วเราต้องมาดูทรัพยากร แล้วเราทุกคนเนี่ยโดยเฉพาะทุกองค์คาพยพเนี่ยเราจะต้องมาช่วยแนะนำทางออก ว่าทำยังไงให้เขาสามารถหลุดพ้นจากความยากจนได้ ถึงเราไม่สามารถแก้ปัญหาความยากจนในรุ่นพ่อรุ่นแม่ได้ แต่เราจะต้องตั้งเป้าหมายว่ารุ่นลูกเราต้องแก้ได้ และสิ่งสำคัญที่สุดคือ ผมไม่อยากให้ทุกคนมองว่า พวกเราเนี่ย ไปทำหน้าที่ในการแก้ไขปัญหาความยากจนให้เขาเพียงเท่านั้น แต่เราจะทำยังไงว่าเราจะดึงศักยภาพหรือดึงตัวตนของเขามาเนี่ยเพื่อมีส่วนร่วมในการแก้ไขปัญหาความยากจนให้กับตัวเองด้วย ผมคิดว่ามันสามารถที่จะแก้ได้ และมันจะเกิดความยั่งยืนกับคนที่ถูกแก้ และคนที่ไปดำเนินการแก้ไขได้ ผมยังเน้นย้ำครับว่าทุกองค์คาพยพและทุกภาคีเครือข่ายต้องช่วยกันครับ ต้องร่วมมือกันครับ สังคมเราเราต้องดูแล
มีผู้คนที่ยากจน ความหวังลอยวนอยู่ตรงนั้น มารวมแรงเป็นหนึ่งเดียวกัน ให้ความเชื่อมั่นและเชื่อใจ มาสร้างงานสร้างความสุข มอบโอกาสที่เป็นจริงได้ รวมพลังสร้างเป็นเครือข่าย สู่เป้าหมายที่ต้องการ ด้วยความรักกับหัวใจล้วนๆจากทุกภาคส่วนสู่ชาวบ้านคหบดีพ่อค้าข้าราชการอบตเทศบาลวัดและชุมชนขจัดปัญหาเรื่องปากเรื่องท้องความเป็นอยู่พี่น้องไม่ให้มีตกหล่นเป็นเพื่อนร่วมทุกข์สุขร่วมกันทุกคนให้โพธิ์ทองนั้นเป็นชุมชน แห่งความสุข